สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Nicharastrading นะคะ วันนี้ก็จะมากับการวิเคราะห์กราฟนะคะ อันนี้มุมมองทั้งของส่วนตัวแล้วก็มุมมองของกองทุนนะคะ ในตัวของมุมมองของกองทุนเองนะคะ ในตัวของทองคำนะคะ ไฮไลท์วันนี้นะคะ ทองคำย่อนะคะ 15 เหรียญเนาะ รับ PDM แก่งนะคะ หนุนเฟดนะคะ คงดอกเบี้ยนะคะ นานนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังกับ อยากให้อ่านเต็มๆนะคะ เข้ามาอ่านในตัวของแอปสีฟ้าได้นะคะ ในส่วนตรงนี้คือมุมมองของกองทุนนะคะ ส่วนในมุมมองของตัวส่วนตัวของนิชาเองนะคะ นิชามองในรูปแบบนี้ค่ะ นี่คือการตีกับฟิโบนัชชีนะคะ ส่วนตัวว่าถ้าน้องไม่ผ่านในตัวของ 2033 นะคะ ทองคำยังสามารถมองต่อได้นะคะ ลึกได้ถึง 1989 นะคะ ในวันนี้นะคะมีข่าวด้วยนะคะ ให้ติดตามข่าวสำคัญวันนี้นะคะ ถ้าข่าวออกมาตามคาดการณ์ของวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีการกดลงได้บ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้ ฉะนั้นนะคะ เราต้องมองข่าวชัดเจนและต้องรอข่าว confirm ข่าวที่เราต้องติดตามมีตั้งแต่ในตัวของช่วง 16 นาฬิกานะคะ EUR ค่ะมีผลต่อ USD เหมือนกันนะคะ ถ้าข่าวของตัว EUR ออกมาดีนะคะ ก็อาจจะกดในตัวของดอลลาร์ทองคำอาจจะขึ้นต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดในตัวของข่าว 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนตลาดอเมริกาเปิด ข่าวออกมานะคะ ในตัวของตามคาดการณ์นะคะ อาจจะมีการดีดเด้งได้บ้างนะคะ หรือถ้าเกิดข่าวออกมาดีกว่าคาดการณ์ออกมาเขียวๆทั้งหมดนะคะ ทองคำนะคะอาจทุบต่อนะคะ ลงได้ถึงตามที่เราแจ้งเลย ฉะนั้นวันนี้ติดตามข่าวให้ดีนะคะ รอกองทุนด้วยนะคะ ดูข่าวกองทุนระหว่างวันด้วย ติดตามตามนี้เลยนะคะ ถ้าข่าวออกมาดีนะคะ ทองอาจจะดีดขึ้นไปได้ถึง นี่เลยค่ะ สูงนะคะ ในตัวของ 2046 นะคะ แต่ถ้าเกิดข่าวออกมาดีนะคะ ก็ลงต่อได้ ฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกค่ะรอ confirm ตามคาดการณ์ส่วนในกลุ่ม VIP ถ้าเกิดมีสัญญาณนะคะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ ใครจะอ่านเต็มๆมาอ่านในแอปสีฟ้าได้ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กด